ตอนแรกข้อยก็ตั้งใจว่าสิซื้อข้าวกับซื้อลูกปลามา แต่ข้อยติดต่อบ่ได้
เอาแบบนี้ซะ บ้านนี้นะนัดเราไว้แต่
มีแต่ว่าแม่น
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นเด้อเธอเด้อ
เลี้ยงปลา
มื้ออื่นน่ะข่อยสิซื้อปลามาให้เจ้าปล่อย เพอมื้อวานนี้ข่อยบ่ได้เข้ามาเลยบ่ได้นัดเจ้าจับเจือหึ
จักถุง
เฮาสิไปซื้อเอาอยู่บ่อนมันเลย
ยังในหลายเนาะ
มันจังได้หลาย
เอาจักโต
มันเป็นถ้วยเลย
หลายโตเฮาสิเอาเป็นถ้วยบ่ฮู้ว่าถ้วยเท่าใด แต่ว่าธงนี่มันก็ต้องแยกสมมุติเราซื้อหลายแนวปลาเพิ่นก็สิแยกให้เนาะ เดี๋ยวซื้อปลาเกล็ดแลบก็เพิ่นก็สิใส่ถุงหนึง สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุคู่สุคนพี่น้องเนาะ แดดพี่น้องเอ้ย เอ้ามื้อนี้ก็มาหาทางด้านไอ้เทิดพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเราอยู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ อันนั้นอยู่คือสิอยู่อยู่เพราะว่าเห็นอัน ประตูไขหั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮา โทรหาเพิ่นบ่ติดว่าซั่นพี่น้องเนาะติดต่อหาเพิ่นบ่ติดหั้นนะโทรหาเพิ่นมื้อเช้านี้ ก็บ่เช้าปานใดละสวยๆประมาณอัน 10 โมงนั่นล่ะพี่น้องเนาะ10 โมงปลาย 11 โมงนี่แหละบ่ติด บ่ฮู้ว่าเพิ่น จะได้แบตเบิดบ่เนาะว่าซั่น เนาะพี่น้องเอ้ย เอาไปหาไอ้เทิดพี่น้องเนาะ <coughs> เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หนองน้ำหนองในหนองสระปูสระปลา นี่ละแต่ว่าน้ำกะบ่หลายปานใดแต่ ว่าสิซื้อปลามาให้เทิดปล่อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องแล่นขึ้นไปซื้ออยู่พุ่นละสนามไซพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าโทรหาเราบ่ติดหั้นนะ พอแพทย์ก็เลย บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวมื้อหน้าพอน้องแฝดสินัดเราเอาเป็นมื้ออื่นนัดเราจับเจือแล้วเราจังซื้อเข้ามาว่าซั่นพี่น้องเนาะซื้อมาให้เราปล่อย ซื้อมาเราก็สิได้ปล่อยเองแหล้วถ้าเราบ่อยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮานัดเราก่อนแค่นี้ เราซื้อเราเพราะว่ามื้อนั้นเราบ่ได้มานะพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ล่ะพอแพทย์ก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ล่ะ พอแพทย์บ่ได้เข้ามาก็เลยนั่น เลยบ่ได้นัดเรา มีแต่ว่าเรา สิมาหาไอ้เทิดนัดไอ้เทิดก่อนเทื่อหนึง แต่ว่าข้อยยังบ่ทันได้เข้าไปครับ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวสบายดีสบายดี โอ้ยเธอเราเก็บกวดได้เด้นี่พี่น้องเอ้ยแฟน ไอ้เทิด เอ้า เฮ็ดกินหยังไอ้เทิดนี่
ต้มมาม่า
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย บ่เห็นนะ บ่จักคือกันเอ้า เออพุ่นนี่พี่น้องไอ้เทิด เป็นอย่างนี้ กำลังกางมุ้ง นอนได้เถิด
เปิดภาพขึ้นมาจะอยู่เฮือนเทิดพี่น้องเนาะ
ลงมานั่งพี่เป็นไงเถิด เจ้าแอมหรือบ่นี่เรียบร้อยบ่ ฮะ เรียบร้อยบ่เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน นี่เลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเถิดเฮ็ดขึ้นเรียบร้อยยังแต่ข้างนั้นเนาะ เราแอมคัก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  แม่นเชิญเอาลงมาเล่นพี่ก่อนอึ๊บ ไอ้เถิดไปทางไหนมื้อเช้านี่ เจ้าบ่ได้ไปไสบ่
แซวเด้
โทรหาไอ้เถิดคือบ่ติดมื้อเช้านี่เถิด
เป็นจังไดเนาะ
แม่นติดต่อเจ้าบ่ได้เช้านี้นะ กี่ว่าเจ้า
คือว่าโทรบ่ติดเดี๋ยวเนาะ
อยู่เฮือนบ่ อยู่เฮือนอยู่บ่น้อวะบ่ได้ไปทางไหนบ่น้อวะโทรหาว่าสิไปเอาลูกปูลูกปลาหยังแล้วมา ปล่อยมาหยังหั่นล่ะ ก็สิซื้อข้าวซื้อหยังเข้ามาเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ข้อยบ่ได้มา
เริ่มปะแตว
แล้วอยากโทรหาเจ้าบ่ติดหั้นนะ เอ้าข้อยว่า เราไปทางใดอีกแล้วว่าซั่นแบตเบิดบ่
ไปสากแบตอยู่ผูกเพื่อปะแตวสิเจ้า
ไปสากแบต <laughs> สงสัยแบตเบิดหั้นแล้วซั่นน่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
เมื่อแล้วบ่อันอ้ายอันคำไพนะ เว้าดังบ่มาแล้วนะ
มาได้เว้าดัง เราก็เว้าดังตามธรรมชาติเราแล้วเถอะเด้อ
ไป เมื่อกับบอบอส
เพิ่นมาพร้อมกันเลยบ่
บอสมาก่อน
มาวันมาก่อนเอ้าติดไมค์เลย
มาหลัง อันกินต้มหมี่นี่แหล้ว
พากันกินต้มมี่ กระบอกไผ่นะ
<laughs> กินเลยกับมือ
มันก็มีละเมื่อ
บ่บอสก็กินบ่ มีมาแต่ไทยเด้เนาะเอ้ยมาแต่ไทยแหละเนาะ
อืม
ก็คักแล้วเนาะ
แม่น
กินเลยสิบ่ กินข้าวเลย
ข้อย กินแล้วแต่ข้อยนะ เอ้ย <coughs> บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยวานนี่มายังอันนี้กล้องยังอันนี้ ของแท้ เอ้ยเถิด
มือนะมาพอแพ้
ดำคือมือไวปานมืออันนี้
ไว้ปั่นรถก็บ่เนาะ
ไวปานรถ <laughs> แห้งอยู่บ่เถิด
อืมแห้งอยู่
เป็นได้ไอ้เทิดอันเพิ่นลงมาจากเทพโปนเพิ่นสิมาแว่จะบ่เพิ่นบ่ได้ว่าบ่มึงน่ะ
นี่เพิ่นเว้าอยู่
สิมาแว่เล่นอยู่บ่
มาแวะอยู่หน่อยเถิดเนาะ
เบิ่งเวลาแล้วเพิ่นก็เนาะ
แม่นเพิ่นก็เบิ่งเวลาเบิ่งอันนี้แหละให้เถิดเด้ โอ้รอมันกันเลยเถิดเด้อ
อืม
อย่าลองนะบ่แพทย์มันอันตรายนะอย่าไปเฮ็ดนะ
อืม
อย่าเฮ็ดแนวอันตรายได้
มันสิอันตรายอีสัง
อย่าเฮ็ดมันสิสุชะตา
อืม
บ่ได้จักหยังเมาหลีเนาะ
ลองมือ
อ้าว
โอ้โหมันลวกได้ ย่านได้ข่อย
ไอ้เทิดตำบ่แดกบ่นี่
หือ
ตำบ่แดกบ่
อืม
เราบ่ตากแล้วนะ
ตำอยู่ตำบ่แดกเป็นตากบ
<chuckles> ฮะ
จนสูบบ่เป็น
บ่แลกคักเนาะ
มันบ่แดกคัก <coughs> มันบ่พอนะมันจะเป็นตากบ
ไอ้เทิดบ่มีข้าวกินบ่เดี๋ยวนี้ได้แล้วข้าวนะ
ได้แล้ว
เข้าได้แต่มาแต่เฮือนประวอนมื้อนั้นแหละน้อยเถิดเนาะ
เจ้าไปหาชื่อบ่มีบ่
แม่นเพราะว่าข้อยซื้อแถวนี้บ่มีถ้าต้องซื้อมาแต่พุ่นล่ะ
กับอีกอย่างเฮาติดต่อไอ้เทิดบ่ได้เนาะ
ผักนาทราย ข้อยติดต่อไอ้เทิดบ่ได้หั้นนะข้อยคิดว่าเขานี่ก็ยังทันได้หมดเพราะว่าข้อยบ่ได้มาเท่าวานนี้หั้นนะเบาหลิ ข้อยเคยเลยบ่ได้ซื้อข้าวมามื้อนี้นะ ตอนแรกข้อยก็ตั้งใจว่าสิซื้อข้าวกับซื้อลูกปลามา แต่ข้อย
เอาแบบนี้ซะ
ติดต่อบ่ได้
บ้านนี้นะนัดเราไว้แต่เช้า
มีแต่ว่าแม่น
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นเด้อเธอเด้อ
เลี้ยงปลา
อืม
มื้ออื่นน่ะข้อยสิซื้อปลามาให้เจ้าปล่อย
อืม
เพอมื้อวานนี้ข้อยบ่ได้เข้ามาเลยบ่ได้นัดเจ้าจับเจือหึ
จักถุงแล้วน่ะ จักถุง
เฮาสิไปซื้อเอาอยู่บ่อนมันเลย
ยังในหลายเนาะ
จักโตจ้ะ
มันจังได้หลาย
เอาจักโต
มันเป็นถ้วยเลย
หลายโตเฮาสิเอาเป็นถ้วยบ่ฮู้ว่าถ้วยเท่าใด แต่ว่าธงนี่มันก็ต้องแยกสมมุติเราซื้อหลายแนวปลาเพิ่นก็สิแยกให้เนาะ
เราเป็น
เดี๋ยวซื้อปลาเกล็ดแลบก็เพิ่นก็สิใส่ถุงหนึ่งหั้นนะเฮาสิเอาจักถ้วยจักถ้วย
อืม รวมเลยนี่
หึ
รวมเลย
อันนี้เขาตักบาเดียวเลยรวมเลย
อ่ะ
แม่น ไม่ว่า โอ้น้ำยังหลายบ่เถิดเจ้าคิดว่า
หลายแล้ว
บ่บกบ่
กลุ่มแรงนะ
เห็นว่าตอนเขามาตอนนั้นก็ยังได้น้ำนะ
อ่า
แม่นบ่
เนาะ
อืม เนี่ย
ตอนนั้นก็คือเขาอาบน้ำอยู่นี่หันเห็นไอ้เทิดน่ะ
แม่น
ไปหาลิ้นนั่นนี่นะเว้ยข่อยยังย่าน
มา
โอ้ย
ไปหาลิ้นฮอดดอกแก็บดอกเกิบไปเลย
ดอกกะลาด
อืม
ดอกกะลา
เธอใช่บ่ซ้ำบ่นี่
โอ้ย
ฮะ
หลายโพด
น้อยได้ข่อยใช้ซำนี้นะ
พุ่นนะ
อันนี้เธอเลย
อืม
บอกว่าตัวเองเก่งอีกแล้ว
ซำนี้ได้ข่อยใช้นะ
โพดนะก็มาถึกแล้วนะ
ใช้หลายบ่ถึกบ่
อืม
เธอว่าไปอยู่หั่น
อ้าว
คิดว่า ต้นไม้นี่นะลายฉลือช้ำตาก็ลงถึง
<chuckles>
อะไรเลยเธอเลย
ยิงกงใหม่
<laughs> เอ้ามีแต่ว่ามื้ออื่นข่อยสิซื้อเข้ามาเด้อเพราะว่าข้าวน่ะก็คิดว่าโอ้ยยังบ่หมดดอกว่าซั่น
อืม
มามื้อนั้นคือหลายเติบได้แล้ว5โล5โล5โลปลายเจ้าได้นึ่งอยู่บ่
หนึ่ง
เออยังหลายเติบอยู่เนาะ นั่นเด้ นั่นแหละข่อยติดต่อเจ้าบ่ได้เด้
แล้วก็มา
มาได้ก็สินั่นเพราะว่ามื้อวานนี้ข่อยบ่ได้มาแล้วข่อย ยังบ่ได้นัดกับเจ้าจับเจือว่าซั่นข่อยก็เลยแล่นเข้ามาเลยมื้อนี้
อืม โอ้ยไปหาขุดหัวปวก
อันนี้ขุดหัวปวกเนาะ
เกลือปลาบ่
อ้าว มันปลาไว้เนาะ
มาปลาไว้เตรียมไว้เกลือปลาแล้วบ่นี่
แล้วเฮา พันเกลือแมลงเช้าหัวเช้าหัวแรงหัว
มีแต่ว่ามื้ออื่นข่อยสิแล่นออกมาแต่เช้าเติบหั่นแหละ เฮ้อมื้ออื่นนี่
พอแพทย์พอแพทย์
ฮะ
ไอ้เทิดนี่
มื้ออื่นนี่กะ
ต้องให้เราเลี้ยงปลาดุกพันธุ์
อืม
ข้อยเห็นจันแอเลี้ยง
ไปได้จันเอเราเลี้ยงแล้วเราบ่เลี้ยงในอันนั้น
เออนั่นก็ช่างเลย
ในกระชัง
เฮ็ดค่อยว่านะต้องวางแผนคันเราอยู่แบบปกติต่างท่าชาวใบเลยแล้วให้เราเลี้ยงแล้วให้เราเผาปลาดุกพันธุ์น่ะ เออคักได บ่ได้หึงใหญ่ เนาะ มันจังมีแนวเฮ็ดจังบ่คิดฟุ้งซ่าน
มัน ต้องได้เกลือเด้
อืม
เกือกันแหล้ว
เฮาเกลือในอ่างน้อยเถิดอันนี้เฮาปล่อยเฮาเกลือเด็กน้อยมันก็หากินธรรมชาติ ยามมันใหญ่เฮาก็เอาแหมาตึกน้อยเถิดเนาะ
ซื้อปลาในทองพุ่นเด้อ
เอาปลาในเอาปลาหยังแน่เถิด
ปลาในบ่เอาปลาในนะ
ปลาในบ่เอามันนั่นใหญ่
อืม
หัวใหญ่แหล้วน่ะใหญ่ไว้
เอาปลาหยังซะ
ปลานิ่น
ปลา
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 หัวใหญ่
นิล
ปากอืม
ปลาปาก อีกปลานิลอีก1,000น่ะกินบ่จักเบิด
อืม
ตัวน้อยๆฮะ
ปลาเข่งบ่
ปลานิล
ปลาหมอค้างดำนะมะ
แต่ว่าตัว น้อยๆฮะออกแพร่ตลอด
นี่เด้
แม่นปลาหมอค้างดำที่ว่าไทยเขาระบาดตอนนั้นบ่จ๊ะ
<laughs>
มันคล้ายๆนั่นแหละเบาลิมันออกลูกแพร่ตลอดกินมาจากบัดป่านั่นฮะ
เออ
ว้าข่อยวะแต่มันหังบ่ใหญ่ป่าตอนนั้นนะ แต่ป่านิลแท้ก็คือเขาขายในเอ็นเซโนนี่มันอันนั้น มันบ่ได้ออกลูกแบบแพร่แบบตอนนั้นตัวนั้นมันแพร่ดีเลย หลายได้ตัวนั้นนะ
ตัวมันน้อยเฮาต้มสดขมกักคือหยังนี่ ปลานิลนะ
แม่น
ก็เคยไปกรุงเทพก็ไปหาตึกเอาตามหนองโรงเรียนตะกี้ฮะ
โหแท้เบาลิเคยไปกรุงเทพเนาะ
อืม
มีแต่ว่าข่อยสินัดเจ้าไว้นะมื้ออื่นแต่ว่ามื้ออื่นจะสิโทรหาอีกเด้อเธอเด้อ
อืม
แบตหมดเนาะ สากเต็มได้แล้วบ่ ใครอยู่ซั่นน่ะบ่เบิดง่ายดอกเอาสากเต็มเลย เฮ้ย
มันบ่ติดใช่บ่
แม่นมันบ่ติดเลยเถอะ มัน
ตอนเช้า
แม่นเช้าๆเติมมาแล้วข้อยโทรหาเจ้านะ
โอ้ยผู้โทรศัพท์ ไปสากแต่คืนนี่
ไปสากในคืนนี่ปาโทรศัพท์อยู่พุ่นบ่ได้เบิ่งเลยเจ้าก็ได้ <laughs> เจ้าปาไปพุ่นเจ้าบ่ย้านคนลักบ่
อืมเอาผากไว้นำเขา
คนเขาลักเด้ ปาไปตัวที่ มีแต่ว่ามื้ออื่นนั่นแหละข้อยนัดเจ้าแล้วข้อยสิซื้อมาให้ ข้อยสิโทรหาเจ้าอีกเทื่อนึงมื้ออื่น แต่ว่าอันนี้ก็ เนาะพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เช้าก็สิบ่เช้าปานใดเด้อเถิดเด้อ เพราะว่าช่วงนี้น่ะ ข้อยเป็นเขยเพิ่นอีก มื้ออื่นน่ะบุญ เฮือนสาวแก้วตาพี่น้องเอ้ย
ได้ยินอยู่บ่ของไผเว้า
แม่นบ่ บุญเฮือนสาวแก้วตาเฮือนบ่สุกนั่นแหละ ข่อยได้เป็นเคยเพิ่นแต่ข่อยสิได้ไปคั่วงัวอีกหั่นนะ
เจ้าซีนมันกินเลยเด้อ
บ่แล้วสิเพิ่นเพิ่นก็ไม่ข่อยแล้วก็เป็นเคย
มาจังได๋จับใส่ถุงยางได้
บ่ได้ เพิ่นใหม่ได้ใหม่เคยได้ผู้ใดเคย
เอาซีนไหน
อันนั้นนี่
คันบ่ไปก็ยังใหม่เนาะ
บ่ไปก็ยังใหม่ได้เด้อเด้อเนาะบ้านเฮาน่ะ
ใคร เอาซีนใหม่บ่แพท
ฮะ บ่ฮู้แล้วน้อยเถิดเนาะมันเป็นกฎของเพิ่นได
ลองเอาเบิ่งติจังเทื่อเพิ่นบ่ใหม่พอได้มาชุดลาบช่วยเทิดกินเนาะลาบใส่ผักหอม
<laughs> คือเธอเว้าแล้วจะลองบ่ไปก็ยังใหม่ได้อันนี้ข่อยก็ยังสิโทรหาเธออีกเทื่อนึงหั้นนะมื้ออื่นเช้าว่าสิได้มาแต่เช้าบ่หรือว่าช่วงใดหั้นนะ เพราะว่าข่อยยัง บ่ทัน 100% ปานใด แต่ว่าข้าวอยู่นี่เว้าคำไผเว้าน่ะมันมีขายซะบ่เถิด
อยู่ไส
โรงสีอยู่ใกล้ข้างวัดนี่มีบ่โรงสี
ว่าไส
ข้างวัดป่านี่
เว้านำเว้าคำไผ
แล้วเว้าเป็นโลดเนาะ บ่มีแม่นบ่เถิด
โฮงชีได้เขาย่าชีแต่ปี2008พุ่น
โอ้ย <laughs> โอ้ยบอกกับไผบอกกับไผเว้าได้นี่นะมื้อนั้นน่ะ
เนาะไอ้เทิด เฮากลายไปกลายมาปานเห็นเขาสิ
ขาย นั่นแล้วข่อยก็ยังว่าอยู่ไสข่อยก็ยังเงิดอยู่ได้
ก็อยู่ดงพุงน่ะมี
อยู่หลวงพุ่งนะแม่น
เขาซื้อตลอดขายตลอด
อยู่พุ่นอยู่ทางนี้ก็อยู่นาทราย
อืม
อยู่นาทรายน่ะมี แต่ว่าอยู่อันอยู่บ้านหยัง อันนี้นะเบาลิ ทางมานี่บ้านหยังเกาะเขาเอิ้นนะ
ผักกะหญ้านี่
ผักขะยา มันต้องได้สั่งนะนี่นะ
ใกล้
สั่งเอาจังได้เขาว่า
อืม
ข่อยถาม แต่ว่าข่อยบ่ได้นั่นเลย ถามแต่เราต้องได้สั่งเด้อเขาว่า
โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เนาะ
แต่ว่าอยู่นาทรายน่ะโล 15,000 เขาอะนะ แต่ว่าอยู่นี่ข่อยบ่ได้ถามว่าราคาเท่าใดเพราะว่าเราถามเพิ่นน่ะบ่มีเด้เพิ่นว่าต้องได้สั่งไว้หั้นนะ ถามมื้อก่อนพุ่นล่ะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ก็เงียบเหงาแน่ละไอ้เทิดก็ได้ แล้วก็สิซื้อนี่ให้ไอ้เทิดอีกเด้นี่
เที่ยง
ซื้อรถถีบมาให้เจ้าหั้นแหล้ว จักรยานใหม่ ตัวนี้มันเพเลยเด้ไอ้เทิดโอ้ เสียจะได้มันเพเลยมันขี่บ่ได้เนาะ
บ่ซื้อได้เนาะ
บ่เอาบ่รถถีบ
เนาะ
มันบ่สุดรถถีบ
เจ้าบ่อยากได้บ่
รถถีบมันก็2 ล้านแหละ2 ล้านปลายแหละ เนาะ
เจ้าซื้อตัวนั้นเท่าไรบ่นี่
ตอนนั้นบ่
จำบ่ได้ใครก็ได้
แพงเติบแล้ว 2,000 กว่าบาท
2,000 ปลายบ่ตอนนั้นเจ้าซื้อนะ
อืม
ข้อยจำบ่ได้นะตอนนั้นก็นี้ได้ยินเจ้าเว้าอยู่ก็จำลืมเลย ก็ข้อยก็ซื้ออยู่
ตะกี้เนาะ
ซื้อให้ป้าออด
อืม
<laughs> แต่ว่าลืมล่ะ
ประมาณ 2-3 พันนี่แหละ ກໍຜູ້ໃຫຍ່
ก็สิซื้ออันรถถีบ
ຕື່ມໃຫ້ອີກຈັກໜ້ອຍກໍຈົນໄດ້ລົດຈັກແລ້ວເນາະ.
มันก็บ่น้อยแหล้วรถจักรมันก็แพง
5-6 พันก็ได้นะ ລົດຈັກອັນລົດຈີນນະ.
ซื้ออยู่ไส 5-6 พันน่ะ.
หามือสอง
ร้าน
มันห้างเขาแล้ว
ร้านเบิดนำเนาะ
มาแปลง ขี่นำแปลงนำ ພໍໄດ້ຂີ່
ຫຼືວ່າเธอสิเอาแบบนั้นบ่ ในຮ້ານຫວຽດบ่
ເອົາໄປນັ້ນດີກວ່າຂ້ອຍວ່າ.
ເຈົ້າວ່າໄຄກວ່າໄປຈັກເນາະ.
ຫຼືຂ້ອຍຊິລອງເວົ້າກັບອັນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງ ແຕ່ວ່າເพิ่นว่าอยากให้ซื้อรถถีบ ว่าพอเจ้าขี่ไปแถวนี้หั้นนะ แถวใกล้นี้มาหันไปหันมานี่ พอได้ขี่รถถีบไปว่าซั่นนะ จะได้เจ้าก็อันนั้นอยู่หั้นนะ
ມັນເສຍຫຼາຍໂຕເນາະ.
ເສຍຫຼາຍຕໍ່ ແມ່ເທີນວ່າ ແລ້ວເຈົ້າຄິດຈະໄດ້ຊະ ຄືອັນຜູ້ໃຫຍ່ເพิ่นเว้าหน่อยเถิด ผู้ใหญ่ คือผู้ใหญ่เพิ่นเว้าว่าอยากให้เจ้าไปอยู่นำสบายก่อนจักเดือนจักใดนะ แล้วเจ้าว่าจะได้
ໄປຢູ່ບໍ່ ເຮົາຢູ່ພີ້ເຮົາກໍຫ່າງເອົາກໍໄດ້ແຕ່ວ່າເນາະ ສົມມຸດວ່າ
ເຈົ້າຊິຫ່າງເອົາບໍ່?
ບຳບັດຕົວເອງນີ້.
ກະບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເນາະ ເພິ່ນກໍຖາມຫັ້ນນະ ເพิ่นก็บ่ได้บังคับอีหยังเจ้าได้เถิดเอ้ย เพิ่นก็อยากให้เจ้าดี อยากให้เจ้าอันนี้กับสบายน่ะดีเบิดหั้นนะ อยากให้สติกลับมาดีเบิดทุกอย่างหั้นนะ แล้วเพิ่นจั่งสิอันนี้ เพิ่นสิซื้อรถให้เจ้าว่าซั่นนะ ออกมาแล้วก็ซื้อรถไถให้ แล้วก็พอดีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลย พอดีเดือน 6 หั้นนะ นี่เถิด ก็บ่ฮอดเดือน 6 ดอก แต่ว่าเดือน 6 อะเจ้าต้องได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบนี้นะ แต่ว่าเจ้าอยู่บ่ฮอด แล้วก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานใหม่ให้เลยหั้นนะ ได้เถิดเอ้ย ซาข่อยว่า ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นก็หวังดีต่อเฮาได้เถิดเอ้ย ถ้าเพิ่นหวังว่าคิดว่าอยากให้เฮาไปลัดอิหยัง เฮาก็ควรจะเชื่อฟังเพิ่นเด้ข่อยว่า เพราะว่าเพิ่นก็สิซื้อรถซื้อรางหยังให้หั้นนะ แต่ว่าเจ้าว่าข่อยสิค่อยออกบ่ หรือว่าจะได้หั้นนะ
ມີຫຍັງກໍບໍ່ໃຫ້ບັງຄັບໃຈຕົວເອງ ມີແຕ່ວ່າ ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ໄປ ເຮົາຮັບປາກເພິ່ນວ່າ ເຮົາຊິພະຍາຍາມເລີກເດີ ກໍວ່າໄປເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ກໍວ່າໄປเถิดเอ้ย
ການບັງຄັບຈິດໃຈກັນມັນບໍ່ດີເດ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນເຖິງຂັ້ນວ່າປານນັ້ນຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຄືເพิ่นเว้าແລ້ວ เพิ่นก็เห็นเจ้าอันนั้นอยู่ ดุหมั่นหดผักหดหญ้า ปลูกผักปลูกหยัง หดหยัง เป็นคนขยันหั้นนะ แต่เพิ่นก็อยากให้แต่เจ้าได้ดีหั้นแหละเถิดเอ้ย และสิ่งใดอย่างที่เจ้ารับปากแล้วว่าสินั่นก็พยายามห่างออก ปรับปรุงตัวเองก็ว่าไปแหละเถิดเอ้ย คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ เฮาต้องตั้งสติได้เถิดเอ้ย จะได้เฮาก็อยู่กับเมียเฮาแหละ สิไปมั่วสุมกับหมู่คู่เฮ็ดแนวบ่ดีก็บ่เฮ็ดได้แบบนั้น เนาะ เรื่องปูเรื่องปลาแล้วก็มาปล่อยเกลือปวกเกลือหยัง
ใหญ่ไวเนาะ
ใหญ่ไวเด้เถิด
เกลือปวก
กินปวกเนาะ ยามมื้อแลงเนาะ เจ้าต้องอันนั้นได้ อย่าไปเฮิงนะ สมมุติว่าปล่อยปลาแล้วไปหลิ้นไปหยัง ไปทางปะหินน้ำอ้อยน้ำหยังเฮิง คนลักอะไร
ดีใจ ดีใจ อ้ายเทิดลาว
เฮาก็อยู่ในนี่
เข้มแข็งขึ้นเนาะ
แม่น อ้ายเทิดลาวเข้มแข็งขึ้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา โอเค พี่น้องเอ้ย
สรุปก่อน อ้ายเทิดนะ แนวใดลาวก็บ่นั่นเนาะ บ่ไปแบบว่าลาวตั้งใจสิบำบัดอยู่ อัน หรือว่าเลิกอยู่นอกเนาะอ้ายเทิด เพราะว่ามันเสียเวลาเนาะ ว่าง่ายซะ เจ้าก็รับปากกับเพิ่น เทื่อเพิ่นมาจากเซโปน เพิ่นมาแว่ เฮาก็เว้ากับเพิ่นดีๆ รับปากกับเพิ่นเนาะ พ่อน้องแพทย์เนาะ
แม่น
แนวใดเฮาก็บ่อยากไปแล้ว เฮาสิค่อยเฮ็ดค่อยสร้างถ้าสาวใบ ก็ว่าได้ก็ปรึกษากันอีกเทื่อนึง รับปากกับเพิ่นแล้วเฮาต้องพยายามเฮ็ดให้ได้หั้นนะ เพิ่นก็เห็นใจเฮา คันเฮาเข้าไปก็แม่นอยู่ดอก เข้าไปบางเทื่อก็พอดีเปลืองเงินเพิ่นล้าๆ คือเก่าเนาะ
แม่นนะ
ก็เลยแบบว่าเก็บเงินส่วนนั้นนะไว้พัฒนาชีวิตอ้ายเทิด ถ้าอ้ายเทิดตั้งใจแล้วนะ คันอ้ายเทิดเข้าไป อ้ายเทิดออกมาก็เฮ็ดคือเก่า คันบ่ตั้งใจตัวเอง อยู่ไสก็ตาม
ตั้งใจได้เถิด
ใจเนาะ ลาวใหญ่ละอ้ายเทิด จังใดก็ได้